ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า วงขอบเหรียญด้านนอกก็จะเป็นเฟืองจักรเป็นฟันเฟืองหยาบสอดไส้ทองแดง วงขอบเหรียญด้านในก็จะเป็น ลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมในนะครับ ด้านหลังเป็นภาพของพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตร ออกใช้ครั้งแรก ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ได้ยินข่าวว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดือนห้าเนี่ย นะครับเหรียญห้าเนี่ยครับ ราคากำลังมาแรงนะครับราคากำลังมาแรง บางคนเก็บสะสมไว้เลยนะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ไม่มากแต่ค่อยๆสูงขึ้นนะครับ ใครมีเก็บเลยนะครับใครมีเก็บเลย ผู้ชมรู้ไหมผมเดินผ่านเห็นนะเขาวางขาย เหรียญละสองร้อยบาท นะฮะสภาพสวยนะผู้ชม เหรียญละสองร้อยบาทนะครับ แบบไม่สวยก็ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะเหรียญเนี้ยโอ้น่าเหลือเชื่อจัง นะผู้ชมมีไหมอ่าเก็บไปเลยนะครับ อ่า ครับเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ นะครับสภาพสวยๆนะครับอ่า นะครับเห็นเขาวางขายรุ่นนี้สภาพแบบนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โห อ่าผู้ชมลองเก็บดูนะอ่าเก็บไว้ อ่า เก็บไว้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะ โอ้ครับ อ่าเขาบอกว่า ยู เอ็น ซี สองร้อยห้าสิบนะสองร้อยห้าสิบบาท ยู เอ็น ซี นะเขาบอกว่าอย่างนั้นโอ้โหอะไรวะงงเลย เนี่ยผู้ชม อ่า ผู้คมอ่าผู้ชม <laughs> ผู้ชมกับ <laughs> ผู้ชมอ่าผู้ชมเก็บเลยนะนี่รุ่นนี้นะอ่านี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับมีโอกาสเก็บเลยนะผู้ชมไม่พลาดนะเก็บเลยนะเขาวางขายก็แสดงว่ามีราคา นะผู้ชม เออแปลกว่ะ นี่ ครับ เก็บเลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่นี่นี่ผมเก็บไว้ดูสองเหรียญนะผู้ชมนี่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 ผู้ชมดูไหมนี่ สองเหรียญผมเก็บไว้เลยนี่ นี่ เนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลานดู <laughs> แล้วแต่ลูกหลานจะไปทำอะไร <laughs> โอเค เออขอบคุณมากครับที่ติดตามชมไว้ ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ